สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้าหาปลานำกันอีกค่ะพี่น้อง ป้าดาพาลงทงลงทาเนาะค่ะ หางมปลาค่ะพี่น้อง โอ้ยแดดค่ะ ไปค่ะลุยๆค่ะพี่น้อง โอ้ยมันๆค่ะ นี่ค่ะ หาน้ำห้องสีเนาะค่ะเนาะ โอ้ทางป้าดาหามาแล้วเนาะค่ะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ลุยลุยลุยน้ำกัน แตกสุดๆอยู่ หาค่ะพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ไหนหัวอยู่ไหน ปลาดุกไงค่ะ ดูปังไงค่ะพี่น้องเบิ่ง ป้าดาหาดิแล้วเติมแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ขาขาขา น้อย ปลาข่อน้อยค่ะ ลุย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  อุ้ย ว้าย ปลาข่อใหญ่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ขวาน้ำปลาดาเด้อค่ะ โอ้ เข็งแม่บักใหญ่เลยค่ะเบิ่ง แต่แม่อ้วนๆ โอ้ ได้หลายแล้ว ปลาข่อ อู้ สองตัว ปลาข่อน้อย วางก่อน มาพี่น้องมาจับปลาข่อนำป้าดาจ้า โอ้ หลายแล้วค่ะ โอ้โห พี่น้องเบิ่ง เข็งแม่งามงาม หายมาจับนำป้าดา โอ้ย สะออนมื้อนี้ หวานเนี่ยจะไปเข็งตัวน้อยๆ นะคะ นี่ได้แต่ตัวบิ๊กๆ เลย โอ้ เต็มไม้เต็มมือเลย งามงามมื้อนี้ โอ้ ห่วงเขาครับพี่น้อง ห่วงเขาไหม โอ้ย ห่วงเขาไหมคะพี่น้องเบิ้ง ใช่ครับ โอ้โห นี่ เลยค่ะเลย อู้ บาดแม่ปลาเข็ง พี่น้องเบิ้ง <laughs> โอ้ย มาเอาไปเปี้ยงนะคะพี่น้อง เอ๊ะ ไม่หลายค่ะ ไปใส่ บักใหญ่เลย โอ้ มันเลยค่ะ ปลาเข็งนานี่ ปัว โอ้ เฮ้ยตรงนี้ค่ะ นี่ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาหมอ โอ้ แม่งาม เอาผู้เดียวสะออนผู้เดียวพี่น้อง เอาผู้เดียวสะออนผู้เดียว หยิบขวดขวดขวด ขอ โอ้ย ดุกปลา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 ดุก ใส่ถุงมือจับปูหูปลานะคะ ถ้ามาติดตัวปลา จับดอก โอ้ ปลาคอปลาคอปลาคอพี่น้อง คอตัวบางงามเลย โอ้ ปลาข่อน้อย เข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ ทำไมกันเลยเรียกบอก โอ้ ปลาข่อ ปลาข่อ นี่ ตกปลาข่อเลยแบบ อุ้ย เข็งใหญ่ค่ะ ปลาเข็งใหญ่ เข็งบักใหญ่เลยค่ะ นี่ ได้หลายแล้วค่ะพี่น้อง หาอีกจักหน่อยก็เมียแล้วนะคะเนาะ เอาเข้าไปกินค่ะ ไปฟังนี่ค่ะ อู้ เข็งใหญ่ นี่มันเริ่มเทิ่มเลย น้อยๆ ไม่เอา อุ๊ย ตัวใหญ่ๆ คอ นี่ อู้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 ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ จับไม่ถูกสักตัวเลย นี่ ไหลหน่อยก็มี เอา ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย พี่น้อง เออ หลายค่ะ เครื่องถังแล้วค่ะเนาะ โอ้ย ตัวปลาหมอเลยค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ ไข่ๆ เนี่ย พอกันได้แล้วค่ะ ค่ะ สรุปอยู่บ้านค่ะพี่น้อง น้องกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> ได้ย้ายหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ เหมือนคนทางที่ยางเลยค่ะพี่น้อง อยู่ไกลค่ะ ค่ะ ป้าดาลงเอาบัวเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาบัวไปแกงใส่ปลา โอ้ สายบัวบางงามเลยค่ะ ปลาก็อยู่นำกอง กองก็อยู่นำปลานี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปหอดเฮียนค่ะ สรุปเฮียนหนึ่งกันนะคะเนาะ โอ้ย ปูน ทางสิย่างเมือบ้านป้าดา บ่ไกลจากบ้านหลายเนาะค่ะ ประมาณกิโลนึงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ รายได้มื้อนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องฮอดบ้านแล้วจ้า สรุปเนาะค่ะเนาะ เพิ่งกะละมังเนาะค่ะ ตัวนี้ก็เป็นปลาเข็งใหญ่เนาะค่ะเนาะ ปลาเข็งใหญ่ค่ะพี่น้อง เด้อ มาไปปิ้งเลยจ้าพี่น้องค่ะ เหมือนทงเหมือนทา ขยันหากินค่ะ บ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ปลาเข็งแต่แม่งามๆ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นปลาค่อเนาะค่ะ ค่อ อันนี้ตัวงาม ตัวน้อย ตัวใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เกือบเครื่องคุเนาะค่ะ คลิปนี้ป้าดาก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ไปลุยตมนำป้าดาจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าดาด้วยจ้า หาอยู่หาอยาก ต้องหาอยู่หากินเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าดาแกงใส่สายบัวกินข้าวนี่ค่ะ ทั้งปลาดุกทั้งปลาค่อค่ะพี่น้อง ตัวงามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า สวัสดีจ้า